มาดูเหรียญหล่อนะครับครูบาอาจารย์หลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนกันนะครับ ผมถ่าย2เหรียญนะครับนี่ก็เป็นเหรียญที่1นะครับครูบาอาจารย์ ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกันจากศูนย์พระ ARL ของเซียนข้างถนนนะครับ เป็นเหรียญที่ค่อนข้างจะ แท้นี่ค่อนข้างหายากนะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญที่แบบปี 2464นะครับก็เป็นเหรียญที่แบบ หล่อโบราณนะครับ เป็นเหรียญที่ ค่อนข้างจะหาดูได้ยากกันนะครับเหรียญแท้ถ่ายทอดถ่ายทำให้ดูกันจากศูนย์พระ ARL ของเซียนข้างถนนนะครับว่าอาจารย์ ครับหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนกันนะครับ ก็เป็นเหรียญที่แบบ เนื้อโลหะเก่าอันนี้ออกจะเหลืองๆนะครับสภาพค่อนข้างจะใช้มากกว่าเหรียญที่2ผมจะถ่ายทั้งหมด2เหรียญนะครับครูบาอาจารย์ ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกันจากศูนย์พระ ARL ของเซียนข้างถนน นะครับ ผมสุภาพคำทองจักรนะครับเจ้าของศูนย์พระแห่งนี้มาจะมาซูมให้ดู เนื้อโลหะ นะครับโลหะโบราณนะครับไม่ใช่เป็นโลหะที่แบบ เหมือนพระยุคใหม่นะครับเป็นแบบ มักจะเป็นพวกเนื้อพวก โลหะผสมเก่าๆนะครับ จะเป็นพวกไหนบ้างเราก็น่าจะเป็นขันลงหินเป็น เนื้อระฆังเป็นอะไรต่างๆในเป็นโลหะโบราณเป็นเหรียญที่แบบ ค่อนข้างเหรียญนี้ใช้เยอะนะครับครูบาอาจารย์เหรียญนี้นะครับถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกันดูผิวนะครับครูบาอาจารย์ดูผิวสภาพผิวของ แบบ พระเนื้อเก่า100 ปีนะครับ ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกันจากศูนย์พระ ARL ของเซียนข้างถนน เหรียญนี้สึกเยอะมากนะครับครูบาอาจารย์ครับ ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกันจากศูนย์พระ ARL ก็มักจะมีหลุมๆอยู่บ้างเยอะแยะนะครับครูบาอาจารย์ ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกันจากศูนย์พระ ARL ของเซียนข้างถนนแล้วก็เนื้อ พระเก่าโบราณนี้มักจะมีทองคำผสมอยู่นะครับครูบาอาจารย์พอซูมเข้ามาเยอะๆเราจะเห็นนะครับ แบบรัศมีของทองนี้มักจะขึ้นเหลืองให้เห็นอย่างที่ พระเหรียญเก่าทุกเหรียญมักจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับครูบาอาจารย์นะครับ ก็ผิวก็ตะปุ่มตะป่ำอย่างนี้ครับพระ100 ปีนะครับนี่ก็ปี2464ก็100 ปีเศษๆนะครับครูบานี่ปีนี้68นะครับ ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกันจากศูนย์พระ ARL ของเซียนข้างถนนนะครับ พระ เก่าพระแท้เราไม่กลัวกล้องนะครับครูบาอาจารย์นี่เป็นองค์ที่1นะครับผมถ่ายทั้งหมด2องค์หลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยากันนะครับ ก็มาดูหน้าตาหลวงพ่อชัดๆดูนะครับ หลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนนะครับ ก็ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกันจากศูนย์พระ ARL ของเซียนข้างถนนนะครับครูบาอาจารย์ ครับ เนี่ยครับครูบาอาจารย์ดูนะครับแต่เหรียญนี้สึกค่อนข้างจะเยอะกว่า เหรียญที่สองที่ผมจะถ่ายนะครับครูบาอาจารย์เนี่ยครับ หลวงพ่อจันทร์วัดบางมอญแต่เหรียญลักษณะเหรียญนี่เหมือนกันมากนะครับครูบาอาจารย์ถึงจะสึกอย่างไงก็ช่างนะครับ พิมพ์เหรียญอะไรบล็อกเหรียญนี่จะ มีความแบบลักษณะเหมือนกันเปี้ยเลยนะครับครูบาอาจารย์ นะครับมักจะเห็นมีลักษณะคล้ายๆว่าเม็ดแร่ฝังอยู่ลักษณะอย่างเงี้ย เราจะเห็นเหรียญเก่าเหรียญโบราณมักจะเป็นลักษณะอย่างนั้นนะครับครูบาอาจารย์หลวงพ่อจันทร์วัดบางมอญจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเหรียญนี้ใช้เยอะ แต่เหรียญอีกเหรียญหนึ่งยังคมอยู่นะครับครูบาอาจารย์ แต่เหรียญนี้มีแบบลักษณะแบบเหลืองๆนะครับครูบาอาจารย์ แต่เหรียญนั้น ลักษณะจะเข้มกว่าอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ดูมุมของเหรียญมุมอะไรต่างๆนี้เราจะเห็นว่า เป็นลักษณะที่แบบ เหมือนกันมากๆนะครับครูบาอาจารย์ นะครับเหมือนกันสุดๆเลยระหว่างที่เราจะมองเห็นว่า เหรียญสองเหรียญนี้เป็นลักษณะเหมือนกัน นะครับหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอญนะครับถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกันจากศูนย์พระ ARL ของเซียนข้างถนนนะครับครูบาอาจารย์ นะครับ มุมของเหรียญนะครับครูบาอาจารย์ดูมุมของเหรียญ นะครับ มีลักษณะแบบเหมือนกันนะครับครูบาอาจารย์ เนี่ยครับครูบาอาจารย์เนี่ย มีลักษณะเหมือนกันมากเหรียญสองเหรียญนะครับถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกันลักษณะ แบบ จะเป็นลักษณะ คล้ายกันสุดๆเลยนะครับครูบาอาจารย์ครับ ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกันจากศูนย์พระ ARL ของเซียนข้างถนน นะครับ หลวงพ่อจันทร์วัดบางมอญครับ ขอบคุณมากครับครูบาอาจารย์ครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับครูบาอาจารย์นะครับดูลักษณะเหรียญมักจะแบบ โอนไปข้างนี้นะครับครูบาอาจารย์ด้านนี้มักจะ เป็นลักษณะอย่างเงี้ยเนี่ยมุมนี้และมุมล่างก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ